รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่อง ผู้ก่อเหตุรุนแรงขับขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงเจ้าหน้าที่ พื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ตามที่เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที คนร้ายจำนวนสี่คน ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิงรถยนต์ของสิบตำรวจตรีอัสมิงยูโซะ พร้อมภรรยาขณะเดินทางกลับจากการไปร่วมงานวันฮารีรายอที่บ้านของบิดา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ บริเวณบนถนนในหมู่บ้านบ้านสโล หมู่เจ็ด ตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส คนร้ายได้ใช้อาวุธสงครามระดมยิงใส่รถยนต์ดังกล่าว ซึ่งห่างจากฐานร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งสามสาม ประมาณสามร้อยเมตร เจ้าหน้าที่ทหารร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งสามสามหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบ จึงได้เข้าช่วยเหลือและเกิดการปะทะ ทำให้ จ่าสิบเอกชัยณรงค์วงศารัตน์เสียชีวิต และสิบตำรวจตรีอัสมิงยูโซะได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนร้ายเสียชีวิตสามรายคือนายซัฟวานสาและ นายอับดุลรอพาสาและรู และนายมะยูดิงหะยีสานิ ผู้ก่อเหตุรุนแรงทั้งสามราย เคยมีประวัติคดีสำคัญดังนี้ หนึ่ง นายซับวานสาและอายุสามสิบปี นายซับวานสาและ มีภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง บ้านรือเสาะ หมู่ที่สี่ตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส พฤติกรรม มีหมายจับปวิอาญาศาลจังหวัดนราธิวาสที่ แปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกันก่อเหตุเข้าโจมตีฐานพระองค์ดำ ร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบแปด เมื่อ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เคยถูกจับกุมตัวเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ ผลการซักถาม ยอมรับสารภาพเป็นแนวร่วมในการก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ดำเนินการส่งตัวดำเนินคดี และได้รับการประกันตัวออกมา ซึ่งในเวลาต่อมาได้หลบหนีไป เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลอบยิงสิบตำรวจเอกปรีชาสมัยใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ เสียชีวิต ในพื้นที่บ้านยาแลเบาะ และเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช้รถยนต์ขนย้ายอาวุธปืน เจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจในพื้นที่ บ้านกูแบบาเดาะ ตำบลมะรือโบตก อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส สามารถควบคุมตัวนายรุสดัน มหามะ พร้อมอาวุธปืน แต่นายซับวานได้หลบหนีการจับกุมไปได้ สอง นายอับดุลรอภาสาและรู อายุ สามสิบเอ็ด ปี มีภูมิลำเนาบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่สี่ ตำบลตะโละฮะลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา พฤติกรรมมีหมายจับปวิอาญาที่จสามแปดสามทับวห้าหก ลง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เมื่อ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร่วมกันก่อเหตุยิงถล่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรรือเสาะ เสียชีวิตจำนวนสี่นาย เหตุเกิดหน้าโรงเรียนอนุบาลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าหน้าที่ปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง และมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย คือ นายมะอีซอดอเลาะ ซึ่งมีหมายจับคดีความมั่นคงห้าหมาย เจ้าหน้าที่ตรวจพบบัตรประจำตัวประชาชนของนายอับดุลรอภาสาและรูตกอยู่ในที่เกิดเหตุบริเวณที่เกิดการปะทะ ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง มีนายอับดุลรอภาร่วมอยู่ด้วย สาม นายมะยูดิง หะยีสนุ อายุ ยี่สิบแปด ปี มีภูมิลำเนาบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พฤติกรรม มีหมายจับปวิอาญา ที่จหกสิบเอ็ดทับห้าหก ลง สิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เป็นสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เคยร่วมกันกับนายซับวานสาและพร้อมพวก ก่อเหตุเข้าโจมตีฐานพระองค์ดำ และเมื่อ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมก่อเหตุวางระเบิดรถไฟขบวน สี่ห้าสาม ในพื้นที่บ้านซาตอ หมู่ที่เจ็ด ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บสาหัส สิบหก ราย สำหรับการก่อคดีอุกฉกรรจ์ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ยังสามารถพิสูจน์ได้ว่าอาวุธปืนที่ตรวจยึดได้ในที่เกิดเหตุจำนวนสองกระบอก กระบอกแรกปืนกลมืออูซี่ เป็นปืนที่ได้มาจากการโจมตีฐานพระองค์ดำ อาวุธปืนกระบอกที่สอง ปืนพกขนาด สิบเอ็ด มอมอ เป็นปืนพกของสิบตำรวจเอกอนุวัฒน์ขุนหลัด ซึ่งถูกแย่งชิงไปจากกรณียิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรรือเสาะเสียชีวิตสี่นาย บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลรือเสาะ เมื่อ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการกระทำดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเชิดชูวีรกรรม การเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละ เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ เข้าไปทำการช่วยเหลือผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ตนเองเสียชีวิต ประการที่สอง ขอประณามการกระทำอย่างโหดเหี้ยม ผิดหลักศาสนา โดยเฉพาะในวันฮารีรายอของผู้ก่อเหตุรุนแรง ที่ตามประกบยิง หมายเอาชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมภรรยาในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งประสบเหตุได้เข้าไปช่วยเหลือ และปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎการปะทะ ตามกระบวนการของกฎหมาย อีกทั้งผู้ก่อเหตุรุนแรง ยังเป็นบุคคลที่มีความผิดตามหมายปวิอาญา และได้ใช้อาวุธสงคราม ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้าไปช่วยเหลือก่อน ประการที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอให้หน่วยในพื้นที่เข้าเสริมสร้างความเข้าใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนาและประชาชน ถึงความจำเป็นของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการดังกล่าว เพื่อมิให้ฝ่ายตรงข้ามนำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปบิดเบือนข้อเท็จจริง ประการที่สี่ ขอให้ทุกหน่วยแจ้งเตือนกำลังพลให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยต่อที่ตั้งหน่วย ชุมชนไทยพุทธ โดยเฉพาะเป้าหมายอ่อนแอ ซึ่งอาจถูกทำการโต้ตอบ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนตระหนักถึงภัยคุกคาม อันเกิดจากการกระทำของผู้ก่อเหตุรุนแรง และร่วมมือกันกำจัดให้หมดสิ้นไป ขออย่าได้เพิกเฉยต่อเหตุความรุนแรงต่างๆ ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชน ช่วยสอดส่องดูแลความผิดปกติที่จะเกิดขึ้น แจ้งเบาะแสผู้ก่อเหตุรุนแรงให้เจ้าหน้าที่ทราบโดยเร็ว เพื่อร่วมกันกำจัดภัยคุกคามเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า